ต่อไปเรา มาดู ตัวอย่างนะคะเพื่อที่จะ เป็นดูความเข้าใจของเราเกี่ยวกับเรื่องเทอมต่างๆที่พูดถึงไปเกี่ยวกับปฏิกิริยานะคะอาจารย์เอาตัวอย่างของปฏิกิริยาที่ที่ ค่อนข้าง simple มาให้เพื่อที่จะเป็นการแนะนำไอเดียให้เราได้ทราบก่อนนะคะ ในโจทย์นี้นะคะเป็นปฏิกิริยาระหว่างแก๊สไฮโดรเจนกับแก๊สไนโตรเจน นะคะที่ทำปฏิกิริยาการผลิตแอมโมเนียแก๊สโดยโจทย์ให้มาว่าตอนเริ่มต้นของปฏิกิริยาเนี้ยมีไนโตรเจนแก๊สอยู่ห้าโมลแล้วก็มีไฮโดรเจนแก๊สอยู่เก้าโมลนะคะให้ทำสี่อย่างนี้นะคะเขียนสมการของปฏิกิริยานี้นะคะแล้วก็ดูว่าอะไรเป็น limiting แล้วก็ excess reactant แล้วก็ให้ คำนวณเปอร์เซ็นต์ excess โดยมวลนะคะของ excess reactant สุดท้ายก็ให้คำนวณหา yield ของแอมโมเนียโดยที่อันนี้เรามี substrate หรือว่า reactant สองตัวคือไนโตรเจนกับไฮโดรเจนก็ให้คำนวณ mass yield ของแอมโมเนียจากไนโตรเจนแล้วก็ mass yield ของแอมโมเนียจากไฮโดรเจน นะคะ เดี๋ยวเราไปดู การคำนวณกันนะคะ โอเคค่ะจากโจทย์นี้ นะคะ ข้อแรกเลยก็คือให้เขียน ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนี้นะคะ equation ของปฏิกิริยานี้เพราะนั้นในปฏิกิริยานี้มีไฮโดรเจนแก๊ส ทำปฏิกิริยากับไนโตรเจนแก๊ส แล้วก็ทำให้เกิดแอมโมเนียแอมโมเนียคือ เอ็น เอช สาม นะคะนี้เวลาเขียนปฏิกิริยาเสร็จแล้วก็อย่างแรกที่ต้องทำเลยคือดูว่าปฏิกิริยานี้เนี่ย มันดุลแล้วหรือยังนะคะก็มาดู สมการนี้ยังไม่ดุลนะคะข้างนี้มีไนโตรเจนสองไนโตรเจนหนึ่งไฮโดรเจนสองไฮโดรเจนสามเพราะนั้นก็คือจะต้อง ดุลปฏิกิริยานี้ก่อนนะคะถ้าเราใส่สองเข้าไปด้านหน้านี้นะคะตอนนี้ไฮโดรไนโตรเจนก็มีสองโมเลกุลแล้วนะคะส่วนไฮโดรเจนด้านขวามีหกโมเลกุลด้านซ้ายมีสองก็เติมไปอีกสามนะคะนี่เช็คดูไฮโดรเจนหกไฮโดรเจนหกนะไนโตรเจนมีสองไนโตรเจนมีสองอันนี้ก็สมการนี้ก็ดุลเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะนั้นข้อหนึ่งตรงนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดไปก็คือดูว่าอะไรเป็น limiting กับ excess reactant นะคะพอมาถึงขั้นนี้นะคะเราก็ เราก็ต้องมาดูนะคะว่า ปฏิกิริยานี้ที่เขาให้มาก็คือเมื่อเริ่มต้นนะคะ initial เนี้ย เขาให้ ไนโตรเจนแก๊ส นะคะมา ไนโตรเจนแก๊สมาเก้าโมล นะคะแล้วก็ให้ไฮโดรเจนแก๊ส อขอโทษค่ะสลับกันนะคะ ให้ไนโตรเจนแก๊สมา ห้า โมล ให้ไฮโดรเจนแก๊สมา เก้า โมล เพราะฉะนั้นก็คือจะต้องมาดูว่า ตัวไหนทำปฏิกิริยาหมด นะตัวนั้นก็จะเป็น limiting reactant นะส่วนตัวที่เหลือก็จะเป็น excess reactant นะ การคิดตรงนี้ก็คือ เราดูได้ทั้ง จำนวนโมลที่ทำปฏิกิริยาหรือทั้ง mass ที่ทำปฏิกิริยานะมาดูเริ่มต้นก่อน เลยก็ได้นะคะบอกว่าถ้าดูจากโมล นะถ้าดูจากจำนวนโมล อาจารย์ขอเขียนข้างบนนี้ก็แล้วกันนะคะ ถ้าดูจาก โมล เรารู้ว่าเรามีไฮโดรเจนเริ่มต้นเก้ามีไนโตรเจนเริ่มต้นห้านะคะเราจะคิดจากตัวไหนก่อนก็ได้อาจารย์ขอคิดจากไฮโดรเจนก็แล้วกันนะคะ ก็คือ เราดูว่าเรามี ไฮโดรเจน เก้าโมลเนี้ยจะทำปฏิกิริยากับไนโตรเจนกี่โมลโดยที่เรารู้ว่าจากสมการข้างบนนี้นะคะ เรามี ไฮโดรเจน สามโมล ทำปฏิกิริยากับ ไนโตรเจนพอดีเนี่ยหนึ่งโมล นะคะ เรามีไฮโดรเจนเริ่มต้นเก้าโมล จะทำปฏิกิริยากับ ไนโตรเจนพอดีเนี่ยก็คือหนึ่งส่วนสามคูณเก้าก็คือ สาม สาม เก้า สามโมล นะแต่ว่า โจทย์ ให้ ไนโตรเจนมา ห้าโมล นะแสดงว่าโจทย์ให้ไนโตรเจนมาเกิน นะคะ เกินมาสองโมล นั่นก็คือหมายความว่า ไนโตรเจนเนี้ยเป็น excess reactant นะส่วน ไฮโดรเจนจะเป็น limiting reactant นะใช้วิธีนี้ก็ก็ได้นะคะหรือ เราอยากจะลองใช้วิธีที่เป็น mass ก็ได้เช่นกัน นะวิธีเป็น mass ก็ได้เช่นกันโดยที่วิธีที่จะใช้ mass เนี้ยเราก็คือจะต้องมาแปลงโมลให้เป็นให้เป็น mass ก่อนนะเพราะนั้น อย่างในกรณีนี้นะคะถ้าดูจากสมการ ไฮโดรเจนสามโมลนะคะคิดเป็นกี่กรัม นะไฮโดรเจน มวลโมเลกุลของเขาคือสอง สาม สองก็คือตรงนี้ก็คือเป็นหกกรัม นะคะหกกรัมนี้ทำปฏิกิริยากับไนโตรเจนหนึ่งโมลซึ่งไนโตรเจนหนึ่งโมลนะคะก็จะมี molecular weight อยู่ ยี่สิบแปด เพราะนั้นก็คือเป็น หก กรัมของไฮโดรเจนทำปฏิกิริยากับ ยี่สิบแปด กรัมของไนโตรเจน ถ้าเราคิดถัดมาอีกหนึ่ง step นะที่คิดถัดมาอีกหนึ่ง step ก็คือของ Product ด้วย นะคะก็คือ หก กรัม ของไฮโดรเจนทำปฏิกิริยา ยี่สิบแปด กรัมไนโตรเจน จะได้แอมโมเนียออกมา สอง โมล ซึ่งแอมโมเนีย หนึ่ง โมลนี้เนี่ยนะคะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะคะ molecular weight สิบเจ็ด มี สอง ตัวก็เป็น สามสิบสี่ กรัม นะคะ ซึ่งอ่ะเราลอง balance สมการดูก็คือ หก บวก แปด ได้ ได้ สามสิบสี่ นะคะโอเคเพราะฉะนั้น เราจะใช้ดูจาก mass ก็ได้นะคะ ซึ่งเปลี่ยนตรงนี้แล้วเราก็ต้องเปลี่ยน เก้า โมลของไฮโดรเจนกับ ห้า โมลของไนโตรเจนมาเป็น mass ด้วยนะเพราะนั้น เก้า โมลของไฮโดรเจน นะคะไฮโดรเจน molecular weight สอง ไหมคะเก้าคูณสอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด กรัม นะคะส่วนไนโตรเจน molecular weight ยี่สิบแปด มี ห้า โมล ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม นะเพราะฉะนั้นถ้าเราดู จาก mass นะคะไม่ได้ดูจากโมล ถ้าดูจาก mass ก็จะต้องบอกว่า จากปฏิกิริยาใช่ไหมคะไฮโดรเจน หก กรัม นะคะ ทำปฏิกิริยาพอดีกับ ไนโตรเจน ยี่สิบแปด กรัม นะเพราะฉะนั้นเรามี ไฮโดรเจนที่ให้มาก็คือ สิบแปด กรัม นะคะทำปฏิกิริยาพอดีกับไนโตรเจนเท่าไหร่ก็คือ ยี่สิบแปด ส่วน หก คูณ สิบแปด นะคะกดเครื่องคิดเลข ยี่สิบแปด หาร หก คูณ สิบแปด นะคะก็คือ แปดสิบสี่ กรัม นะเพราะนั้นไฮโดรเจน สิบแปด กรัมเนี้ยทำปฏิกิริยากับไนโตรเจน แปดสิบสี่ กรัม แต่ให้ โจทย์ให้ไนโตรเจน หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม นะเพราะฉะนั้นก็คือให้เกินมานะให้เกินมา เพราะฉะนั้นก็สรุปเหมือนเดิมเหมือนกันก็คือไนโตรเจนเป็น excess react เอ่อ reactant แล้วก็ไฮโดรเจนเป็น limiting reactant นะโอเค ข้อนี้ก็ ผ่านไป นะคะ ทีนี้ มาดูต่อนะคะเราเคลียร์ข้อหนึ่งกับข้อสองไปแล้วเนาะเรามาดูต่อข้อสามนะคะให้ คำนวณเปอร์เซ็นต์ excess ของ excess reactant นะคะกลับไปดูข้างบนเรารู้ว่าที่ excess ก็คือ ไนโตรเจนใช่ไหมคะเดี๋ยวอาจารย์ก๊อปอันนี้ไป หน้าถัดไปด้วยเนาะ ก๊อปตรงนี้มาด้วยนะคะ เผื่อจะต้องได้ใช้ เพราะนั้นตัวที่ excess นะคะ เป็นไนโตรเจนเป็นตัว excess นะโดยที่ให้มา หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ แต่ว่าจริงๆที่จะต้องใช้ก็คือใช้แค่ แปดสิบสี่ กรัม ถูกไหมคะ เพราะนั้นตาม stoichiometry นะคะ ตาม stoichiometry ไฮโดรเจน สิบแปด กรัมนะทำปฏิกิริยาพอดีกับ แม้ตรงนี้ทำปฏิกิริยาพอดีกับไนโตรเจน แปดสิบสี่ กรัมอ่ะนี่เราก็ไปดูว่าถ้าเราจะคำนวณเปอร์เซ็นต์ excess เนี้ยคืออะไร ถ้าเราไปดูสูตรก็จะบอกว่าเปอร์เซ็นต์ excess ของไนโตรเจนใช่ไหมคะ เพราะไนโตรเจนเป็นตัวที่ excess ก็คือเป็นไนโตรเจนที่ใส่ ลบไนโตรเจนที่ใช้ตามสมการตาม theory หารด้วยไนโตรเจนที่ใช้ตาม theory คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ excess ก็ไนโตรเจนที่ใส่อาจารย์ให้หาอาจารย์ให้หา by mass ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องออกมาเป็น mass เนาะไนโตรเจนที่ใส่ลงไปก็คือไนโตรเจนที่ให้มาคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะไนโตรเจนที่ใช้ตาม theory ก็คือทำปฏิกิริยาพอดีกับ สิบแปด กรัมไฮโดรเจนเนี้ยก็ต้องใช้ไนโตรเจน แปดสิบสี่ กรัมนะหารด้วย แปดสิบสี่ กรัมนะคูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะกดเครื่องคิดเลขนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ลบ แปดสิบสี่ หาร แปดสิบสี่ เท่ากับ เท่านี้คูณ หนึ่งร้อย นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นไนโตรเจนใส่เข้าไป excess หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้อนี้ก็ผ่านนะคะ ส่วนข้อถัดไปนะคะ ข้อถัดไปให้คำนวณ yield ข้อถัดไปให้คำนวณ yield มีคำนวณยิวสองอย่างก็คือคำนวณยิวแอมโมเนียจากไนโตรเจน แล้วก็แอมโมเนียจาก ไฮโดรเจน ก่อนที่ทำตรงนั้นได้เราต้องรู้ก่อนว่า ไนโตรเจนที่จะ แอมโมเนียที่จะผลิตออกมาเนี้ย จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ นะคะ จากสมการนะคะ เราสามารถคำนวณได้จาก limiting reactant ถูกไหมคะ เพราะว่าเมื่อปฏิกิริยาสิ้นสุดเนาะ limiting reactant ในในที่นี้ก็คือไฮโดรเจน นะคะ เมื่อกี้จากข้อแรกที่เราดูไปแล้วใช่ไหมคะว่าไฮโดรเจนเป็น limiting reactant ส่วนไนโตรเจนเป็น excess เพราะฉะนั้นจะคำนวณ ผลิตภัณฑ์ก็ต้องคำนวณจาก limiting reactant นะคะ เพราะฉะนั้นจากโจทย์เนี้ยก็คือหา แอมโมเนียที่ผลิตก่อน นะโดยที่เรารู้ว่า ไฮโดรเจน หก กรัมนะคะอาจารย์ใช้เป็นกรัมเพราะว่าโจทย์ให้คำนวณ mass yield เนาะไฮโดรเจน หก กรัมเนี้ย ผลิต แอมโมเนีย ได้ สามสิบสี่ กรัม นะเพราะฉะนั้นไฮโดรเจนที่เป็น limiting reactant สิบแปด กรัมเนี้ย จะผลิตแอมโมเนียได้ก็คือ สามสิบสี่ ส่วน หก คูณ สิบแปด นะคะ ดูว่าได้เท่าไหร่นะคะ สามสิบสี่ หาร หก คูณ สิบแปด เท่ากับ หนึ่งร้อย สอง กรัม นะเพราะฉะนั้นแอมโมเนียที่ผลิตได้คือ หนึ่งร้อยสอง กรัม ทีนี้มาดูยิวของแอมโมเนีย นะคะ ยิวของแอมโมเนียก็คือ ยิวของแอมโมเนีย อย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าเวลาเรา จะคำนวณยิวเราควรที่จะบอกด้วยว่าเป็นจาก substrate ตัวไหน อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดว่าเรามี substrate หรือ reactant สองตัวนะคะ ยิวของแอมโมเนีย จากไฮโดรเจน นะคะก็จะเท่ากับ แอมโมเนียที่ผลิตขึ้นก็คือหนึ่งร้อยสองกรัม กับไฮโดรเจนที่ใช้ไปนะคะในที่นี้ก็คือใช้ไฮโดรเจน สิบแปด กรัม เพราะว่าใช้หมด เห็นไหมคะใช้หมด นะเพราะฉะนั้นค่ายิวที่ได้ออกมาก็คือเป็นหนึ่งร้อยสอง หาร สิบแปด ก็จะได้ ห้าจุดหกเจ็ด นะก็อาจจะใส่เป็นกรัม แอมโมเนีย ส่วนกรัมไฮโดรเจนเป็นหน่วย นี่นะคะ ส่วนในกรณีของไนโตรเจน ก็จะทำคล้ายๆกันก็คือยิวของ แอมโมเนียที่มาจากแก๊สไนโตรเจนก็เท่ากับหนึ่งร้อยสองกรัม ทีนี้ของไนโตรเจนก็ต้องไปดูว่าหนึ่งร้อยสองกรัมมาจากไนโตรเจนเท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็คงไม่ใช่หนึ่งร้อยสี่สิบเราก็ต้องกลับไปดู นะคะว่า ถ้าไฮโดรเจน สิบแปด กรัมทำปฏิกิริยากับแอมโมเนีย แปดสิบสี่ กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ สิบแปด กรัมไฮโดรเจนได้แอมโมเนียเท่านี้ แปดสิบสี่ กรัม ไนโตรเจนก็ต้องได้แอมโมเนียเท่ากับที่ไฮโดรเจน สิบแปด กรัมให้นะคะ เพราะนั้นอันนี้ก็คือใช้ไนโตรเจน แปดสิบสี่ กรัม อาหาร แปดสิบสี่ กรัม หนึ่งร้อยสอง หาร แปดสิบสี่ เท่ากับ หนึ่งจุด สองหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นกรัม แอมโมเนียต่อกรัม ไนโตรเจน นั่นก็คือจะเห็นว่า yield ของแอมโมเนียเนี่ย ถ้าเราไม่ specify ว่าเป็น yield ต่อไฮโดรเจนหรือว่า yield ต่อไนโตรเจน มันก็จะไม่ชัดเจน โดยเฉพาะในกรณีที่มี reactant สองตัว นะคะ จะเห็นว่า yield ออกมามีค่าที่ต่างกันค่ะ โอเคเนาะ อันนี้ก็เป็น ความเข้าใจเบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง reaction ค่ะ